สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ ผู้จัดการสุดสัปดาห์มานำเสนอครับ มันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับเน เรียกว่าดุเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียว สำหรับการฟาดฟันระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย เพราะความวัวเรื่องสนามกอล์ฟเขาใหญ่ยังไม่ทันหาย ก็เกิดความควายต่อเนื่องกับการเดินเกมทุบสวสีน้ำเงิน ที่จู่ๆก็มีสมาชิกวุฒิสภาสำรอง สามสิบ คน ไปยื่นร้องต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ ให้เข้ามาตรวจสอบที่มาของสวชุดปัจจุบัน ซึ่งถูกมองว่า มีความสัมพันธ์กับบ้านใหญ่บุรีรัมย์ และมีเส้นทางเข้าข่ายฮั้ว ที่คนทั่วไปก็รู้สึกได้ แต่ที่ผ่านมา คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กลับเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ พลันที่มีเรื่องชงไปที่ ดี เอส ไอ สัญญาณก็เข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กับท่าทีของทวีสอดส่อง รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ซึ่งใครๆก็รู้ว่าเขาคือเด็กบ้านจันทร์ส่องหล้า ที่ออกมาระบุตั้งแต่ว่ามีมูล และจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษ เพื่อลงมติรับเป็นคดีพิเศษ เพื่อให้อยู่ในอำนาจของ ดี เอส ไอ ทำเอาสวส่วนใหญ่ที่ถูกฉาบด้วยสีน้ำเงินออกมาเต้นผาง ประกาศท้ารบกับรัฐบาล ทั้งด้อยค่า ดี เอส ไอ ว่าไม่มีอำนาจเกี่ยวกับคดีการเลือกตั้ง หรือการเปิดอภิปรายโดยไม่ลงมติไปจนถึงการจะเข้าชื่อเสนอถอดถอนทวีจากความเป็นรัฐมนตรี แต่ฝั่ง ดี เอส ไอ ก็ไม่หวั่นไหว จัดหนักจัดเต็มด้วยฐานความผิดอั้งยี่ซ่องโจรฟอกเงิน พร้อมปล่อยข้อมูลผลการสืบสวนขบวนการฮั้วสวเบื้องต้น ออกมาฉายภาพให้เห็นว่าดิ้นไม่หลุดแน่ อันเป็นข้อมูลที่ ดี เอส ไอ ได้ทำหนังสือแจ้งความคืบหน้าผลการสืบสวนไปยังประธานกกต.โดยมีถ้อยคำความสำคัญว่า ปรากฏข้อเท็จจริงเชื่อได้ว่า มีขบวนการในรูปแบบคณะบุคคลมีการจัดตั้งเครือข่ายขบวนการซึ่งปกปิดวิธีการอันเป็นที่มาของคดีอั้งยี่ซ่องโจรรวมถึงฟอกเงินด้วยนั่นเอง เนื่องจากเข้าข่ายการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตรา เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บ สาม ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้า ความผิดฐานอั้งยี่ และความผิดฐานฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีการไล่เรียงพฤติกรรมขบวนการฮั้วเลือกสวไว้ว่า ได้จัดการให้มีผู้สมัครสวในระดับอำเภอโดยสมัครกลุ่มละ ห้า คนรวม หนึ่งร้อย คนในระดับอำเภอ เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอ หลักเกณฑ์รอบเข้าเลือกได้ ห้า คน ทำให้บางจังหวัดมีผู้สมัครจำนวนมาก สำหรับค่าตอบแทนนั้น ระดับอำเภอจำนวน ห้าพัน บาท ระดับจังหวัดจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และระดับประเทศจำนวน สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และถ้าได้สมาชิกวุฒิสภามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จะได้เพิ่มในลักษณะโบนัสอีก หนึ่งแสน บาท หลังจากวันที่ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด หลังผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัด ขบวนการได้นัดหมายผู้สมัครสวระดับประเทศไปจัดทำโพยฮั้วสวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดนครนายก ซึ่งมีหลักฐานสำคัญว่ามีขาใหญ่สีน้ำเงินตลอดจนบิ๊กกกต.ทั้งปัจจุบันและอดีต ไปเป็นวิทยากรติวให้กับผู้สมัครสวในขบวนการ ก่อนที่สัปดาห์ถัดมาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกเจ็ด มีการจ่ายเงินสดเป็นมัดจำจำนวน สองหมื่น บาท ส่วนที่เหลือตกลงจะได้รับภายหลังจากกกต.รับรองผลเลือกแล้ว โดยพบว่าในการเลือกสวระดับประเทศ มีผู้สมัครที่อยู่ในขบวนการจัดตั้งถึง หนึ่งพันสองร้อย คน จากจำนวนทั้งหมดเกือบ สามพัน คนที่ผ่านจากระดับจังหวัดเข้ามา ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด ซึ่งเป็นวันที่กกต.กำหนดวันเลือกตั้งสวระดับประเทศ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา ขบวนการได้แจกเสื้อสีเหลืองให้กับผู้สมัครสวระดับประเทศ และยังอำนวยความสะดวกจัดหารถตู้โดยสารส่งผู้สมัครสวไปถึงอาคาร Impact Forum อาคาร สี่ เมืองทองธานี ที่สุดผลการเลือกสวในรอบเช้าและรอบไขว้เป็นไปตามโพยฮั้วสว ที่มีหมายเลขจำนวนสองชุดกลุ่มละเจ็ดคนรวมหนึ่งร้อยสี่สิบคน ซึ่งในจำนวนนี้ได้เข้าไปเป็นสวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน อีกสองคนติดในบัญชีสวสำรอง แม้ที่ประชุมกคภ.จะมีการเลื่อนการพิจารณาคดีฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษออกไปก่อน เนื่องจากถูกท้วงจากปกรณ์นิลประพันธ์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาว่า หากรวบรัดรับเป็นคดีพิเศษ ก็อาจถูกร้องเอาผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ขณะเดียวกันก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสายวิชาการรับลูกเลขากฤษฎีกา โดยเสนอให้เลื่อนการพิจารณาไปก่อน เพราะยังไม่เคยผ่านคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง แม้จะมีระเบียบให้เลขานุการกคพ อธิบดี ดี เอส ไอ สามารถเสนอเรื่องได้ แต่ควรทำตามขั้นตอนปกติ คือเสนอเรื่องผ่านอนุกรรมการกลั่นกรองเสียก่อน แต่ก็เชื่อว่าเป็นเพียงการตีธงถอยชะลอเรื่องเพื่อเดินหน้า เพราะเรื่องราวมาอยู่วนจุดที่ถอยไม่ได้แล้ว และคำบัญชา วี หนึ่ง เองก็ยังไม่ลดธงแตกหัก ตามธงในการสอยสวสีน้ำเงินที่รู้ดีว่า ค่ายสีน้ำเงินหวังใช้เป็นฐานกำลังต่อรองทางการเมือง และไม่เพียงเท่านั้น งานนี้ยังจะเด็ดหัวครูใหญ่สีน้ำเงิน ที่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าเป็นทั้งผู้อยู่เบื้องหลัง และลงมากำกับเกมด้วยตัวเอง เพื่อที่จะลดอำนาจต่อรองของค่ายสีน้ำเงิน ที่มักขวางแนวทางของรัฐบาลในหลายๆเรื่อง เป็นเหตุให้มีกระแสข่าวหนาหูว่า จะมีการปรับพรรคภูมิใจไทยออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ด้วยวันนี้เสถียรภาพของรัฐบาลถือว่ามั่นคงเป็นอย่างมาก มีเสียงสสในสภาเหนือกว่าฝ่ายค้านแบบไม่เห็นฝุ่น และแม้จะเสีย เจ็ดสิบ เสียงของพรรคภูมิใจไทยไป รัฐนาวาก็ยังแล่นไปได้อยู่ดี ยิ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับ สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกล ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ชี้มูลความผิดจริยธรรมร้ายแรง ที่เข้าชื่อแก้ไขปอาญามหนึ่งหนึ่งสอง และสั่งหยุดการปฏิบัติหน้าที่ก่อนเสนอศาลฎีกาชี้ขาด ทำให้สสพรรคประชาชนทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์หายไป ยี่สิบห้า คน จำนวนมีเพียง แปด เขต ที่ต้องมีการเลือกตั้งซ่อม ที่ก็ไม่แน่ว่าค่ายสีส้มจะกระเตงลูกพรรคกลับสภาได้ทั้งหมด ตามคณิตศาสตร์การเมือง หากไม่มี หกสิบเก้า เสียงของพรรคภูมิใจไทย รัฐบาลก็ยังมีเสียงเกินครึ่งหนึ่ง คือราว สองร้อยห้าสิบสอง เสียง จากสสทั้งหมดที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ สี่ร้อยเก้าสิบสาม คน และยิ่งมีข่าวว่าสสภูมิใจไทยบางส่วนถึงครึ่งหนึ่ง อาจยังอยู่ร่วมเป็นสสรัฐบาลต่อไป ก็ทำให้รัฐบาลยังคงมีเสถียรภาพอยู่ หนักไปกว่านั้นก็คือ สิบเก้า สสพลังประชารัฐ ที่บางคนก็เริ่มออกลาย หันไปสวามิภักดิ์กวนผู้กองให้เห็นกันแล้ว อย่างเช่นกาญจนาจังหวะ สสชัยภูมิ โชว์ตัวนั่งที่พรรคกล้าธรรมในสภาเรียบร้อย ไม่นับรวมกวนมะขามหวานเมืองเพชรบูรณ์ของสันติพร้อมพัฒน์ หรือกวนกำแพงเพชรของวราเทพรัตนากร ที่มีเปอร์เซ็นต์ย้ายค่ายไปอยู่ในฝั่งสีแดง หรือไม่ก็ข่ายพันธมิตรค่อนข้างสูงเป็นต้น ดังนั้น แต้มต่อของพรรคเพื่อไทยและนายใหญ่จึงมีมากขึ้นไปทุกที อย่างไรก็ดี แม้ณเวลานี้จะยังไม่ถึงขั้นปิดสวิตช์แต่ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นกับค่ายสีน้ำเงินนั้น สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า สุดท้ายแล้วจะจบไม่สวยอย่างแน่นอน ที่สำคัญคือ ยกนี้เห็นได้ชัดว่า ค่ายสีน้ำเงินของเนหนูพ่ายแพ้ต่อนายแมวไปแบบต้องยอมจำนน หลังดำเนินหลายยุทธวิธีแต่ไม่เป็นผล ยกตัวอย่างเช่น การปล่อยข่าวออกมาว่า จะมีการพบปะกันระหว่างทักษิณแพทองธารอนุทินและเนวิน ที่โรงแรมย่านซอยรางน้ำอันเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของค่ายสีน้ำเงิน ทว่าสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะด้วยไม่ได้มีการนัดหมายพบแต่แรกหรือนายใหญ่จับได้ไล่ทันว่าถูกวางหมาก ก็ไม่ทราบได้ แต่ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลยกับการนัดพบกันที่รังของค่ายสีน้ำเงิน แทนที่จะไปบ้านจันทร์ส่องหล้าเหมือนที่ผ่านมา ที่สำคัญคืออากัปกิริยาของเสี่ยหนูที่พินอบพิเทาต่อนายกอิงแบบหมดฟอร์ม ไม่นับรวมถึงการให้สัมภาษณ์ที่สังคมมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าหมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รักนายกที่สุด ส่วนกับพ่อนายกนั้นทั้งรักทั้งกลัว นั่นคือคำให้สัมภาษณ์ของนายอนุทินหลังนางสาวแพทองธารยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมสสบึงกาฬเขตสองแทนสุวรรณากุมพิโรหลังถูกศาลฎีกาพิพากษาสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสิบปีและให้เลือกตั้งใหม่ ก็ไรก็ดีมีข้อมูลที่ยืนยันว่า แม้ฉากหน้าจะพินอบพิเทาแต่ลับหลังแล้วว่ากันว่านายอนุทินนั้นออกอาการหัวฟัดหัวเหวี่ยงไม่น้อย ยิ่งครูใหญ่เนด้วยแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึง ก็จะไม่ให้แยกเขี้ยวยิงฟันได้ยังไง เพราะเมื่อกลับไปสำรวจตรวจสอบสรรพกำลังแล้วก็พบว่า ค่ายสีน้ำเงินของตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองหลายขุมด้วยแววว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีมุ้งสำคัญตีตัวออกห่าง ขณะที่บรรดาบ้านใหญ่ที่เคยเป็นหลังหนุนที่สำคัญก็เอาใจออกห่างอยู่ไม่น้อยเช่นกัน ทั้งนี้แม้บารมีนายใหญ่จะไม่ full option เหมือนแต่ก่อนเก่า แต่ก็มีแรงดึงดูดมากพอที่จะทำให้ตัดสินใจย้ายค่าย เพราะจะว่าไป เด็กของค่ายสีน้ำเงินจำนวนไม่น้อยก็อึดอัดกับสภาพของตนเองในเวลานี้อยู่ไม่น้อยด้วยมิอาจมีปากเสียงหรือแสดงความคิดเห็นอะไรได้มากนัก อย่างไรก็ดีที่น่าแปลกประหลาดไม่แพ้กันและเข้าขั้นเซอร์ไพรส์พอสมควรก็คือ การที่พรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยค่ายสีส้มพรรคประชาชน ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจโดยล็อกเป้าเดียวจัดหนักนายกอิง เพียงคนเดียว หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวหลุดออกมาว่าจะมีรัฐมนตรีถูกจับขึ้นเขียงซักฟอกถึงสิบรายแต่ตามรายชื่อที่สื่อหลายสำนักนำออกมาเปิดเผยจะอ้างว่า เหตุที่ต้องเปลี่ยนแผนกลางอากาศก็เพราะมีเกลือเป็นหนอนทำให้ข้อสอบรั่วจนข้อมูลหลุดไปถึงบรรดารัฐมนตรีเป้าหมายจึงปรับยุทธศาสตร์ถล่มจุดคีมึงกับตัวนายกอิง ที่เป็นศูนย์รวมอำนาจในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ที่ต้องรับผิดชอบในทุกเรื่องที่รัฐมนตรีใต้บังคับบัญชาดำเนินการ ก็ฟังดูทะแม่งทะแม่งด้วยว่ากันตามตรง อภิปรายอย่างไรก็ล้มรัฐบาลไม่ได้ ดังนั้น จึงมองว่าการตัดสินของค่ายสีส้มดูจะเสียของตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่ศึกซักฟอกด้วยซ้ำ ด้วยมองกันว่า พรรคประชาชนน่าจะฉวยจังหวะเวทีซักฟอกครั้งนี้เสี้ยมขยายรอยร้าวภายในรัฐบาลให้ไปถึงขั้นแตกหักได้ไม่ยากกับความสัมพันธ์ตบจูบระหว่างพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทย ที่นับวันจะยิ่งเขม็งเกลียวมากขึ้นตามลำดับ อย่างกรณีที่ดินเขากระโดก ที่น่าจะหยิบมาถล่มเสี่ยหนู ก็น่ารักน่าลุ้นว่า เสียงโหวตในสภาจะออกมาเป็นอย่างไร ทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่อาจมีแตกแถวหากต้องโหวตปมปัญหาเขากระโดงที่แนวทางกระทรวงมหาดไทยขัดแย้งกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ในกำกับของกระทรวงคมนาคม ซึ่งถือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทบริเวณเขากระโดง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ดังกล่าว ตามคำพิพากษาศาลฎีกาและศาลปกครองกลาง หรือโดยเฉพาะพรรคประชาชาติที่มีสิบเสียงและอยู่ร่วมรัฐบาล คงไม่สามารถไว้วางใจเสี่ยหนูได้เช่นกัน ด้วยทั้งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมหัวหน้าพรรค เป็นหนึ่งในผู้จุดประเด็นเรื่องนี้มาตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์รวมไปถึงมีงานของผู้สนับสนุนพรรคที่แสดงตัวเป็นคู่อาฆาตกับค่ายสีน้ำเงิน จะเรียกว่าพรรคส้มอ่อนหัดในทางการเมืองอย่างเสมอต้นเสมอปลายก็คงไม่เกินเลยไปจากความเป็นจริงเท่าใดนัก ส่วนถามว่า เมื่อไหร่จะถึงฉากจบเสียทีเพราะเท่าที่เห็นยังเป็นละครตบจูบในเกมต่อรองอำนาจทางการเมือง ก็ตอบว่า หลังจบศึกซักฟอกก็จะเข้าสู่การปรับคณะรัฐมนตรีในโอกาสที่รัฐบาลอิงหนึ่งทำงานเกินกว่าหกเดือน ที่ต้องมีการปรับจูนคนทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และใช้โอกาสนี้ยึดคืนเจ็ดเก้าอี้รัฐมนตรีในโควต้าของพรรคภูมิใจไทยกลับมาทั้งหมด ซึ่งก็เป็นการขับพ้นพรรคร่วมรัฐบาลนั่นเอง ว่ากันอีกว่าการปรับพรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลไม่เพียงแค่สั่งสอนบทบาทจอมขวางที่ผ่านมาเท่านั้นยังเป็นการตัดกำลังคู่แข่งในทางการเมืองที่มีพื้นที่ทับซ้อนกันในหลายจังหวัดอีกทางด้วย และลึกๆยังมีประเด็นเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือร่างกฎหมาย Entertainment Complex ที่ค่ายสีน้ำเงินค้านเต็มสูบแต่ก็พยายามล็อบบี้ให้กระทรวงมหาดไทยกลไกสำคัญในทางปกครองเข้าร่วมเป็นซุปเปอร์บอร์ดเพื่อหวังดันเสี่ยหนูอนุทินขึ้นเป็นหัวโต๊ะเพื่อจัดสรรแบ่งเค้กด้วย กลายเป็นเหตุสำคัญที่จะต้องตัดไฟแต่ต้นลม อัปเปหิพรรคภูมิใจไทยออกไปให้พ้นทาง ขณะที่นายอนุทินก็ให้สัมภาษณ์เหมือนรู้ชะตากรรมของตัวเองว่า สุดท้ายต่อให้อยากอยู่แค่ไหนก็อยู่ไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นควรคุยกับใครล่ะ จบไม่มีรัฐมนตรีคนไหนหัวหน้าคนไหนหัวหน้าพรรคคนใดผู้นำจิตวิญญาณคนไหนจะเสนอให้รัฐมนตรีพ้นตำแหน่งได้มีนายกคนเดียวในโหมดของผมต้องคุยกับนายกคนเดียว สำคัญต้องไม่ลืมว่าคนจำแม่นอย่างทักษิณนั้นแค้นฝังหุ่นในทุกเรื่อง โดยเฉพาะกับวลีมันจบแล้วครับนาย และรอเวลาเพื่อสวนกลับบ้างว่ามันจบแล้วครับเน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ